ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ พยศรัก ตอนที่สอง เขาใช้จังหวะที่เธอคนหอมเปิดประตูห้องและเธอกำลังพยายามที่จะเอากระเป๋าของตนเข้ามาด้านใน แต่เธอทำได้แค่ขยับมันมาใกล้ประตู เพราะเขาที่หมดสิ้นสติสัมปชัญญะ แต่เรี่ยวแรงและความเร็วก็ยังคงใช้การได้อยู่ เขาแทรกตัวเข้ามาในพื้นที่ห้องของเธอ แทนกระเป๋าเดินทางและดันประตูปิดลงอย่างรวดเร็วด้วยมือข้างเดียว เพราะมืออีกข้างเขาคว้าจับเธอไว้ก่อนที่เธอจะผละห่างจากเขาไปมากกว่านี้ ฉันช่วย เสียงร้องดังได้แค่นั้น เมื่อริมฝีปากสวยถูกปิดกั้นด้วยริมฝีปากของเขา ลมหายใจร้อนเป่ารดใบหน้าสวยที่ขัดขืนอย่างสุดกำลัง ทั้งๆที่ไม่มีทางชนะ แต่เธอก็ยังพยายามต่อไป ไบรอันรัดร่างเล็ก โอ้ เธอตัวเล็กกว่าที่เขาคาดไว้ แค่แขนข้างเดียวของเขาก็สามารถกักขังเธอไว้ให้แนบแน่นกับร่างกายที่ร้อนดั่งไฟของเขาได้อย่างง่ายดาย เมื่อเรี่ยวแรงไม่ได้สิ้นเปลืองจนถึงขั้นเป็นอุปสรรค จึงทำให้ไบรอันสามารถซึมซับความหอมหวานในโพรงปากสวยที่หอมหวานน่าหลงไหลเหลือเกิน เรียวลิ้นที่เร่าร้อนโลมเลียดูดรั้งอย่างชำนาญ จนเขารู้สึกซ่านเสียวถึงการตอบสนองกลับจากเรียวลิ้นนั้น ไบรอันค่อยๆผละออกจากเรียวปากสวย ที่ตอนนี้มันสวยน่าดูชมมากขึ้นในสายตาเขา ในเมื่อมันทั้งอิ่มเอิบและแดงจนเขาอดไม่ได้ที่จะต้องประทับริมฝีปากแนบสนิทลงไปอีกครั้งอย่างแผ่วเบา เธอคนหอมไม่ถดถอยหนีเขา แต่เธอกำลังหอบหายใจอยู่ ยิ่งอยู่ใกล้เธอก็ยิ่งหอม หอมไปทั้งตัวหรือเปล่านะ เขาอยากรู้จริงๆ สมองที่คิดสงสัยสั่งการให้ร่างกายตอบสนองความสงสัยนั้นในทันที อย่า เสียงที่ดังออกมาเล็กน้อย ที่ไม่ใช่เสียงของเขา และเขาก็ไม่มีความคิดหรือต้องการที่จะทำตามเสียงนั้น ไบรอันช้อนร่างบางด้วยวงแขนแข็งแรงของเขาไว้อย่างง่ายดาย มือเล็กทั้งสองกำขย้ำเสื้อเขาไว้ เธอพยายามออกแรงผลักเขาเพื่ออะไรกัน สมองเขาไม่อาจประมวลผลกับพฤติกรรมแบบนี้ของเธอว่ามันคืออะไร คุณหอมมาก ไบรอันเอ่ยบอกเสียงพร่า ขณะเดินไปยังห้องนอนที่เขาไม่ต้องเดาหรือต้องหา แม้การตกแต่งภายในจะไม่เหมือนกัน แต่โครงสร้างไม่ได้แตกต่างกันเลย โซนห้องนอนต้องอยู่ด้านที่วิวที่ดีที่สุดเหมือนกับห้องของเขา ไบรอันยิ้มออกมา เมื่อหลังประตูอีกบานที่เขาพาเธอเข้ามา คือเตียงนอนขนาดใหญ่ ทุกอย่างพร้อมใช้งาน เตียงใหญ่แบบนี้ ถ้าคุณต้องนอนคนเดียวก็น่าสงสารแย่ ไบรอันหยอกเอินเธอได้อย่างน่ารัก ซึ่งเขาแปลกใจตัวเองไม่น้อย เพราะเขาไม่เคยหยอกเย้าผู้หญิงคนไหนมาก่อน เธอเป็นคนแรกเลยนะ เขาควรบอกเธอดีไหม คุณอย่าทำอะไรฉันเลย ไบรอันยิ้มและสบตากลมโตของเธอ ในตาจริงๆของเธอสีอะไรกันแน่นะ เพราะที่เขาเห็นอยู่มันน่าจะเป็นสีของคอนแทคเลนส์ ให้ผมทำคุณเถอะ ไบรอันตอบกลับอย่างใสซื่อ คุณจะเสียใจ เสียงหวานๆของเธอคนหอม ยิ่งได้ยินก็ยิ่งอยากได้ยินเรื่อยๆ เสียงเธอหวานสวยสมกับหน้าตาของเธอเหลือเกิน ผมไม่มีทางเสียใจ ไบรอันค่อยๆวางเธอลงบนเตียงนอนอย่างอ่อนโยน โดยที่เขาไม่ทิ้งระยะห่างจากตัวเธอเลย เพราะเขาติดตามเธอไปอย่างกับว่าเธอคืออากาศที่เขาต้องใช้หายใจเข้าไป ถ้าต้องขาดหรือห่างเธอเพียงนิดเดียวอาจทำให้เขาสิ้นใจไปทันที ไบรอันสบประสานกับดวงตากลมที่มองเขาอยู่ตลอดเวลา เธอคนหอมไม่ขัดขืนเขาแล้ว นั่นก็แปลว่าเธอก็ต้องการเขาเหมือนกับที่เขาต้องการเธอสินะ ต้องดาวหวาดหวั่นอย่างมาก ผู้ชายตรงหน้าเธอเขาเมามาก มากจนไม่มีสติหลงเหลืออยู่อีกแล้ว มีอย่างเดียวที่เขามีอยู่คือเรี่ยวแรง ไม่ว่าเธอจะขัดขืนอย่างไรก็ไม่อาจหนีรอดจากเขาได้เลย ดูเอาเถอะ เขามองเธออย่างกับว่าเป็นขนมหวานก็ไม่ปาน จะทำอย่างไรดี เธอจะทำอย่างไรถึงจะรอดจากสถานการณ์อันคับขันนี้ไปได้ คุณชื่ออะไรเหรอคะ ต้องดาวเปลี่ยนท่าที ชวนเขาคุยน่าจะเป็นวิธีที่ดี เวลาที่ค่อยๆผ่านไป อาจจะช่วยเรียกสติของเขากลับมา โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าไบรอันเจอกับอะไรมาและอะไรที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเขา มันต้องการปลดปล่อยและเพิ่มความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะกลิ่นหอมจากตัวเธอที่ไปกระตุ้นปลุกปั่นอารมณ์เขาไม่น้อยเลย ไบรอัน ผมชื่อไบรอัน ผมจะเป็นผู้ชายของคุณ คุณหอมจัง ไบรอันตอบคำถามเพราะเขายังจำชื่อตัวเองได้ จมูกโด่งแนบลงบนแก้มเนียนใสและไล่ปะพรมไปทั่วใบหน้า ต้องดาวหลับตาลงปล่อยให้ไบรอันชื่นชมดอมดมใบหน้าเธอ หัวใจเธอเต้นแรงแม้จะผ่านโลกมานานถึง ยี่สิบห้า ปีแล้ว เธอก็ยังไม่เคยต้องถูกผู้ชายคนไหนแสดงการกระทำแบบนี้มาก่อนเลย ต้องดาวเริ่มจะเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสของไบรอัน ร่างกายสาวที่สะอาดผุดผ่องไร้มลทินใดๆ เริ่มร้อนเผาแปลกๆ เมื่อมืออุ่นที่ไม่หยาบกระด้างของผู้ชายที่ชื่อไบรอัน ลูบไล้ไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งที่ได้สัดส่วนของเธออย่างน่าหลงใหล ผสมคลุ้มคลั่งละคน ลมหายใจร้อนของเขาขยายพื้นที่เลื่อนลงมาตามซอกคอขาวของเธอ พร้อมกับมืออุ่นร้อนของเขาที่เริ่มทำการอุกอาจมากขึ้น เมื่อเขาสอดมือเข้ามาใต้เสื้อสีเข้มที่เธอสวมอยู่ โอกาสรอดของเธอริบหรี่ลงเรื่อยๆเสียแล้ว แผนความนิ่งสงบการเคลื่อนไหวดูท่าจะไม่ได้เรื่องเสียแล้ว ถ้าเธอดิ้นรนขัดขืนเขาจะทำร้ายร่างกายเธอไหมนะ ดวงตาเขาเลื่อนลอยแบบนี้เขาจะเผลอฆ่าเธอแบบไม่รู้ตัวไหมนะ โอ้ย จะทำอย่างไรดี ไอ้ฝรั่งบ้าแรงเยอะชะมัด อ่ะ ต้องดาวครางออกมาเมื่อธรรมชาติของร่างกายตอบสนองต่อสัมผัสเสียงดูดที่ซอกคอขาวของเธอ คุณคนหอม คุณทั้งหอม คุณทั้งหวาน ไบรอันร้องครางออกมาอย่างชื่นชม เมื่อเขาดูดดื่มผิวหอมๆของเธอและถูกใจอย่างมาก คนเมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม สิ่งที่เขาเปรยออกมาล้วนแล้วแต่เป็นความจริงที่เขารู้สึกจริงๆ พอ พอแล้วได้โปรด พอหยุด อืม ต้องดาวร้องห้าม และเริ่มจะขัดขืนอีกครั้ง เมื่อมืออุ่นๆใต้เสื้อตัวนอกถูกเขาต้องสัมผัส ยอดเกสรดอกไม้คู่งามใต้บราจิ๋วที่เขาแทรกมือเข้าไปได้อย่างชำนาญและรวดเร็ว เสียงร้องห้ามที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้าม ไบรอันกลับลุกหนักขึ้น เหมือนสมองเขาประมวลเสียงนั้นไปในทางตรงข้าม มือเรียวสวยอุ่นๆนั้น จัดการกับบราด้านบนและเสื้อสีเข้มออกจากร่างสาวไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสัญชาตญาณความต้องการร่ำร้องมาจากร่างกายจนประทุออกมาเกินเยียวยา และยับยั้งต่อไปได้ เขาต้องการที่ปลดปล่อยจริงๆ ได้โปรดช่วยเขาด้วย ยาจีนช่างร้ายกาจเหลือเกิน เขาเคยแต่ได้ยินชื่อเสียงที่ต่างก็ร่ำลือว่ายาปลุกเซ็กของจีนไม่ธรรมดา ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกแล้ว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายในตอนนี้มันชัดเจน ร้อยคะแนนเต็มร้อยเอาไปเลย อืม เสียงครางดังออกมาจากปากคนถูกวางยา เมื่อดวงตาพร่าเลือนเห็นความงดงามตรงหน้า เมื่อไร้อาภรณ์ขวางกั้นกลิ่นหอมจากเนื้อแท้ก็เด่นชัดมากขึ้น ทำให้ร่างกายที่เต็มปรี่ไปด้วยแรงกระตุ้นยิ่งถูกกระตุ้นเร่งเร้าหนักขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าสะอาดทรงเสน่ห์ด้วยเคราหนวดที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แนบชิดฝังเข้าหาเนินเนื้อแต่งตึงนั้นอย่างรวดเร็ว จมูกโด่งสูดดมกลิ่นกายหอมเข้าเต็มปอดอย่างหนักหน่วง ร่างบางถึงกับสั่นสะท้านเสียวซ่านจนขนอ่อนตามร่างกายลุกชัน หอม เสียงครางกระเส่าจากริมฝีปากหยักที่ซุกแนบไม่ยอมห่าง
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ